พวงนี้กิโลกว่าละ พวงนี้กิโลกว่า พวงนี้ก็กิโล กิโลหนึ่งนี่ สี่ลูกนี้กิโลแน่นอน แน่นอน สองลูกนี้ครึ่งกิโลกว่า ลูกใหญ่ๆจัมโบ้เพ นะ จัมโบ้ทั้งนั้น ใช้โฟทีแล้วดี ปลอดภัย เจ้าของสวนทำเอง ไม่ต้องง้อลูกจ้าง ไม่ต้องเป็น หนักใจ ดู เนี่ยลูกจัมโบ้ทั้งนั้น จัมโบ้ อ่า เป็นพวงพวงนี้ก็ร่วม กี่กิโลได้สิบโลได้ สวยๆปลอดภัยไร้สารพิษ นี่สิบโล สิบโล นะ แล้วบนต้น มีอีกมีอีกเนี่ยมีอีกลูกเล็กๆเต็มต้นเลย อ่ามี มีอีกเยอะ ลูกเล็กเนี่ยดูดูนี่อีกรุ่นหนึ่ง โอ้ ห้อยหมด เนี่ยเนี่ย สวยสวยเนี่ยดู นะ โอ้นี่พวง พวง เยอะเยอะ เยอะมากเยอะมากนี่ลูกใหญ่ๆ เนี่ยพวงนี้ก็กี่โล อืม พวงเนี้ย กิโลสี่ลูก ชัวชัว อืม อันนี้ก็ กิโล